ไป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 เดินไป อย่าเฝ้า
แล้วโดดเอาคือโดด
มันก็โดดมันก็โดด
คือโดดเหรอ
โดนแล้วจะจับแพ้แล้วมันสิสู้คอยนะ
ธนภัทรมันโดด
จะจับแห้งนะกูดึงมือหนูแล้วยัง
น้องตาย